สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูทานเล่นอร่อยๆแล้วก็ทำง่ายๆอีกเมนูหนึ่งครับนั่นก็คือเมนูเห็ดออรินจิทอดครับสูตรนี้ตัวแป้งจะมีความกรอบแล้วก็มีเกล็ดสวยๆแบบไก่ทอดเลยนะครับส่วนเห็ดออรินจิข้างในก็จะมีความกรุบๆกรอบๆจิ้มกับซอสซาวครีมที่รสชาติหวานมันแล้วก็มีความอมเปรี้ยวเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเห็ดออรินจิเราเลือกดอกใหญ่ๆนะครับใช้ประมาณ 4-5 ดอกครับต่อไปเป็นแป้งสำหรับคลุกทอดแบบแห้งนะครับเราใช้250 กรัมต่อไปแป้งสำหรับคลุกทอดแบบเปียกนะครับเราใช้แป้งทอดกรอบ150 กรัมน้ำเปล่าเย็นจัด200 กรัมพริกไทยป่นครึ่งช้อนชาแล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับต่อไปเป็นซอสซาวครีมนะครับเราใช้มายองเนส100 กรัมน้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะน้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะแล้วก็พาสเล่อบแห้งครึ่งช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำเห็ดออรินจิไปต้มให้สุกก่อนนะครับ daddy ใช้ไฟแรงต้มประมาณ5นาทีหรือว่าจนกว่าเห็ดจะสุกครับ ระหว่างรอเราก็มาผสมแป้งเปียกสำหรับชุบทอดกันครับ daddy ใส่แป้งทอดกรอบลงในอ่างผสมตามด้วยพริกไทยป่นแล้วก็ผงปรุงรสครับจากนั้นเราก็คนส่วนผสมของของแห้งให้เข้ากันก่อนครับพอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าเย็นจัดลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเลยครับเราก็จะได้แป้งสำหรับชุบทอดแล้วนะครับเรากลับมาดูที่เห็ดของเรานะครับหลังจากที่เราต้มประมาณ5นาทีเห็ดของเราก็สุกเรียบร้อยครับเสร็จแล้วเราก็นำมาพักสะเด็ดน้ำไว้ให้เย็นครับ ระหว่างรอเห็ดเย็นเราก็มาทำซอสซาวครีมกันนะครับเรานำมายองเนสผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะนาวจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมพาสเล่อบแห้งลงไปเพื่อเพิ่มความหอมครับเสร็จแล้วเราก็คนต่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับเราก็จะได้ซอสซาวครีมข้นๆรสชาติหวานมันแล้วก็อมเปรี้ยวแบบนี้จิ้มกับของทอดอร่อยเข้ากันมากๆเลยครับ เรากลับมาดูที่เห็ดออรินจิของเรานะครับหลังจากที่เราพักไว้จนเย็นแล้วเราก็จะนำมาแร่ออกเป็นแผ่นแบบนี้ครับ วิธีการก็คือเราใช้มีดค่อยๆเฉือนเนื้อเห็ดให้เป็นแผ่นบางๆแล้วก็ค่อยๆกลิ้งมือไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับตัวเห็ดก็จะแผ่ออกเป็นแผ่นยาวๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาตัดให้เป็นชิ้นพอคำครับ daddy ก็จะตัดครึ่งเลยนะครับ จากนั้นเราจะค่อยๆมากรีดให้เป็นร่องนะครับเวลาเราทอดเนี่ยตัวเห็ดจะได้ไม่งอกลับคืนมาครับ เราก็กรีดให้เป็นตารางสวยงามคล้ายๆกับเนื้อปลาหมึกแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆลงมีดลงไปเบาๆนะครับ ถ้าลงแรงเนี่ยเห็ดอาจจะขาดได้นะครับ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราค่อยๆแล่เห็ดให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ โดยค่อยๆกลิ้งมือไปเรื่อยๆแบบนี้ ตัวเห็ดก็จะแผ่ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดให้เป็นชิ้นตามชอบเลยครับ จากนั้นเรามากรีดให้เป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อไม่ให้เห็ดเนี่ยมันงอกลับขึ้นมาเวลาที่เราทอดครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเตรียมเห็ดครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาชุบทอดกันเลยนะครับ เนื่องจากเห็ดของเราเนี่ยมันมีความชื้นอยู่เยอะนะครับ เราก็จะนำมาคลุกแป้งแห้ง1รอบนะครับ จากนั้นเราก็นำไปคลุกกับแป้งเปียก แล้วก็กลับมาคลุกกับแป้งแห้งอีกรอบครับ เราก็จะได้แป้งที่มันเกาะเห็ดเป็นเกล็ดสวยงามแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ เรานำไปคลุกกับแป้งแห้งก่อน แล้วก็นำไปคลุกกับแป้งเปียก แล้วก็กลับมาคลุกกับแป้งแห้งอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวแป้งก็จะเกาะติดกับเห็ดดีนะครับ แล้วก็เป็นเกล็ดสวยงามเหมือนไก่ทอดเลยครับ วิธีการนี้ก็จะทำให้เวลาที่เราทอดเนี่ยแป้งก็จะไม่หลุดออกจากเห็ดครับ ขั้นตอนต่อไปเราเตรียมทอดได้เลยนะครับ เราใส่น้ำมันให้เยอะสักนิดนึงนะครับ กะว่าให้ตัวเห็ดเนี่ยมันสามารถลอยขึ้นมาได้ครับ จากนั้นเราก็ใช้ไฟกลางๆนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็เบาไฟลงนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เห็ดลงไปทอดได้เลยครับ พอเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งตัวเห็ดมันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทอดกลับไปกลับมาจนแป้งเนี่ยมันเหลืองกรอบเลยครับ พอแป้งเหลืองกรอบแบบนี้แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราเร่งเป็นไฟแรงนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยมันอมน้ำมันครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ พอสะเด็ดน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปจัดจานเสิร์ฟคู่กับซอสซาวครีมของเราได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูเห็ดออรินจิทอดครับ สูตรนี้เราจะทอดให้แป้งกรอบๆเป็นเกล็ดสวยคล้ายๆกับไก่ทอดเลยนะครับ ส่วนเห็ดข้างในก็จะมีความกรุบกรอบแล้วก็มีความหอมนะครับ จิ้มกับซอสซาวครีมที่มีรสชาติหวานมันแล้วก็มีความอมเปรี้ยวนิดๆเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆเลยครับ เป็นอีกเมนูทานเล่นที่ทานเพลินแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ